สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กับช่องพังนุ่มนิ่มนะคะ วันนี้จะพามาดูนะคะ สาวสวยของเรานะคะ รอแห่งานนะคะ แต่งตัวสวยๆมารอแล้วนะคะ ที่บ้านแม่ควานเองนะคะ แต่งหน้าตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ 3 ทุ่มกว่า 4 ทุ่มกว่านะคะ กว่าจะเสร็จก็เกือบ 5 ทุ่มนะคะ เนี่ยค่ะยืนรออย่างใจเย็นเลยนะคะ กินต้นกล้วยรอนะคะ รอช้างอีก 4 เชือกนะคะ จากบ้านตะกลางนะคะ ยังเดินทางมาไม่ถึงนะคะ น้องนุ่มนิ่มของเรานะคะ เจ้าถิ่นนะคะ เช็คอินก่อนเพื่อนนะคะ วันนี้ สวยนะคะ วันนี้สวยนะคะ น้องก๊อฟวาดให้นะคะ เมื่อคืนนะคะ น้องก๊อฟกับน้องเมฆนะคะ เป็นคนวาดลายให้นะคะ กินต้นกล้วยรอนะคะ กับก้านมะพร้าวนะคะ เป็นอาหารของช้างนะคะ ที่เขากินได้นะคะ อยู่ใต้ร่มมะม่วงนะคะ ต้นมะม่วงใหญ่นะคะลมพัดนะคะ เย็นสบายวันนี้นะคะ เดี๋ยวช่วงบ่าย 3นะคะ เราจะทำการแห่นาคนะคะ แห่สองหมู่บ้านด้วยกันนะคะ บ้านนกกระเรียนนะคะ คุ้มน้อยนะคะ ก็จะแห่เหมือนกันนะคะ แต่ที่นี่แม่ควานนะคะ รับงานคุ้มใหญ่นะคะ ช้างทั้งหมด 5 เชือกนะคะ แต่ไม่รู้ว่าคุ้มน้อยเขาใช้ช้างกี่เชือกนะคะ รถแห่2คันนะคะ วันนี้บ่าวอีสานนะคะ จะใช้แห่นะคะ แล้วอีกคันหนึ่งนะคะ จะเป็นทีม Audio Sound หน่วย 2นะคะ จะจอดเล่นนะคะ ต่อเนื่องเลยนะคะ ไม่ให้ขาดตอนนะคะ แห่เสร็จก็มาเต้นนะคะ ที่บ้านเจ้าภาพนะคะ ยืนรอนะคะ สวยงามนะคะ น้องนุ่มนิ่มนะคะ น่ารักนิสัยดีนะคะ สาวสวยแห่งบ้านทลาดนะคะ นุ่มนิ่มสมชื่อนะคะ นี่นะคะกินต้นกล้วยนะคะ วิธีการกินต้นกล้วยของเขานะคะเขาจะเหยียบก่อนนะคะ แล้วแกะเปลือกข้างนอกออกนะคะ แล้วก็กินที่หยวกนะคะ ในช่วงบ่าย 3นะคะ แม่ควานนะคะ จะไลฟ์สดนะคะ แวะมาให้กำลังใจกันได้นะคะ กับช่องเล็กๆของพังนุ่มนิ่มนะคะ FC ก็มีนะคะวันนี้นะคะ น้องๆนะคะ น้องๆนักเรียนนะคะ ยังไม่ได้เปิดเทอมนะคะ มาดูช้างนะคะ แต่ตอนนี้มาไม่ครบนะคะ มานุ่มนิ่มเชือกเดียวก่อนนะคะ นะคะ FC นะคะ <laughs> สี่ห้าคนนะคะ FC อยากดูช้าง บอกว่าจะรอดูช้างงานะคะ แต่ช้างมายังไม่มาถึงนะคะ กำลังเดินทางอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเซ่นพระครูประกำพร้อมกันเลยนะคะ น้องนุ่มนิ่มของเรามาก่อนก็ต้องรอนะคะ แต่แม่ควานนะคะ ไปทำเครื่องเซ่นประกำไว้รอแล้วนะคะ เสร็จครบทุกอย่างนะคะ ถ้าพวกเขามาถึงก็ไปเซ่นไหว้ด้วยกันได้เลยนะคะ ที่บ้านเจ้าภาพนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่านุ่มนิ่มนะคะ ผูกที่ข้างทางนะคะ อาจจะมีเสียงรถมอเตอร์ไซค์ดังบ้างก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของพังนุ่มนิ่มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ